หลวงลุง ทำนะ
ครับ
ใจเราไม่รู้ว่าที่เราทำเนี่ยมันขลังหรือไม่ขลังมันจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์เราไม่รู้แต่ว่า เรารู้ว่าทำด้วยใจอะไรที่เราพยายามจะใส่ ความรู้สึกของเราไปได้เราก็ใส่ไป
อืม
แล้วก็ทำมาตลอด นะ
ครับ
ก็เป็นโชคดีที่เรามี สายผูกพันสายทางญาติ
ครับ
ทางญาติทางวงญาติ
ครับ
หลวงตาผลก็คือ เป็นเรียกว่าเราเป็นหลวงตา
อ่า
เป็นหลวงตานะ หลวงลุงชวน ก็ถือว่าเป็นหลวงลุงเพราะเป็นพี่ชายของแม่
อ๋อครับผม
เป็นพี่ชายของแม่
ครับ
ครูบาอาจารย์เป็นอุปัชฌาย์ก็ถือว่าเป็นสายวัดสุทัศน์
ครับ
นะหลวงพ่อเสงี่ยมหรือสมเด็จพุทธาจารย์เสงี่ยมท่านก็เป็นเลขา สมเด็จพระสมเด็จแดงนะ
ครับ
สมเด็จอะไร เป็นสายวัดสุทัศน์ว่างั้นนะ
ครับ ครับ ครับผม
ก็เราก็โชคดีอย่างนี้เท่านั้นเองแต่ไอความรู้สึกที่เราทำมาตลอดเราก็มีอะไรมีหลวงพ่อพุ่ม
อืม ครับ
นะซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอยู่แล้ว
ครับ
นะ ก็ทำอะไรแต่อะไรก็แล้วแต่เราก็อธิษฐานเอาบารมีของหลวงพ่อพุ่มครูบาอาจารย์
ครับ
หลวงปู่หลวงตาเนี่ยหลวงปู่ก็คือหมายถึงหลวงปู่เอี่ยมหลวงตาก็คือหลวงตาผล
ครับ ครับ ครับ
หลวงอาจารย์
อ่า
แล้วก็หลวงพ่อพุ่มก็ทำอะไรแต่อะไรมาลักษณะอย่างนี้ตลอด
ครับ ครับ
แล้วเวลาที่เรา ประชาสัมพันธ์หรือว่าเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็สายบารมีหลวงพ่อพุ่ม
โอ้
เป็นหลัก
ครับผม
ไม่ได้สายอาศัยตัวเราเป็นหลักเพราะเราเป็นพระ
ครับ
มีขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ไม่รู้ว่าที่อนาคตเราจะเป็นยังไงได้แต่ว่าที่สำคัญเราก็ประชาสัมพันธ์คือให้รู้ว่าวัดยายร่มก็มีหลวงพ่อพุ่ม
<laughs>
มาตลอด
อ๋อครับผม
ลักษณะอย่างนี้แหละ
ครับหลวงพ่อปิดทองไว้สวยงามมากเลยนะ สร้างฐานด้วยนะ
ก็ ถ้า มันมี เรื่องราวแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยพระที่เราทำทุกปี
ครับ
นะแต่ละปีเนี่ย
ครับ
แต่ละรุ่นเราก็ทำไว้แจกเวลา
ครับ กฐินนะ
กฐินเวลากฐิน
อ๋อ
เอาที่มาที่ไปเอารุ่นไหนที่พอจะเป็น
ครับ
เอาไปเป็นที่ระลึกแก่โยม ได้บ้าง
ครับ
ก็แจกไป
อืม
ที่เหลือก็บูชาไป
ครับ
ปีหนึ่งก็ทำ อย่างนั้นแล้วก็ 4,000 5,000 ก็ ทุกครั้งทุกปีก็จะ จะหมด
หมดนะอ๋อโอ
จะหมด้คือหมดทั้งแจกทั้งบูชานะ
ครับผม ทางเช่าค่าบูชา
เหลือไว้จำนวนหนึ่งเพื่อเอาเก็บไว้อยู่กับวัดให้มันรู้ว่า
อ๋อ รุ่นนี้มี
รุ่นนี้มีรุ่นนั้นมีรุ่นนี้มีก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อ่า
ทุก
ครับ
ปีจะทำ
ครับ
ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง 4-5,000 เหรียญ
ครับ
4-5,000 เหรียญก็แจกตอนงานกฐินเหลือก็มาเป็นงานประจำปีงานอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่เหลือก็แจกไปวัดวาอารามต่างๆที่เขาไปทำบุญ
ครับ ครับ
ด้วย
อืม
เหลือส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ ก็ไว้โอกาสข้างหน้างาน วัดอะไรใหญ่ๆก็เอามาเหลือเอามาแจกรุ่นนี้มีรุ่นนั้นมีรุ่นนั้นมีอะไรประมาณนั้น ที่ทำ